ได้ยินว่ากลตเขาเป็นคนกำหนดราคาหุ้น ไอ พี โอ ด้วยใช่ไหมครับ
กลต.ไม่ได้เป็นคนกำหนดราคา แล้วก็ไม่ได้รับประกันราคาหุ้น ไอ พี โอ ว่าจะต้องสูงกว่าราคาจองเสมอไปนะครับ บริษัทที่ต้องการระดมทุนเองนี่แหละครับ จะเป็นคนกำหนดราคาขายหุ้น ไอ พี โอ ร่วมกันกับที่ปรึกษาทางการเงิน และผู้จัดจำหน่ายหลักทรัพย์ โดยในการตั้งราคาขายเป็นเท่าใด ก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย รวมทั้งกลไก demand supply ด้วยครับ สำหรับการอนุญาตให้มีการขายหุ้น ไอ พี โอ นั้น กลต.จะดูแลให้บริษัทเปิดเผยข้อมูลอย่างครบถ้วน ถูกต้อง เพียงพอต่อการตัดสินใจของผู้ลงทุนครับ
โอ้โหอย่างนั้นเหรอครับ แหม ผมก็หลงเข้าใจผิดมาซะนานเลยว่าซื้อหุ้นตอน ไอ พี โอ แล้วจะได้กำไรแน่นอน
ถ้าคุณภูมิคิดจะซื้อหุ้น ไอ พี โอ ผมขอแนะนำให้อ่านหนังสือชี้ชวนของกิจการนั้นๆนะครับ เพื่อศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน กลต.ดูแลตลาดทุนเพื่อให้คุณมั่นใจ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช